โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนลง Windows นะครับ จะเป็น Windows 10 หรือ Windows 11 ก็ได้นะครับ ผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ โดยที่เจ้าเครื่องลูกค้าเครื่องนี้นะครับ เป็นเมนบอร์ดของ BioStar นะครับ เอ้ยไม่ใช่ BioStar MicroStar นะครับ คราวนี้มาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามัน setting ยังไงแล้วลงยังไงนะครับ แฟลชไดรฟ์นี้มี Windows 10 อยู่แล้วนะครับ เป็น Windows 10 Pro นะครับ เดี๋ยวจะเสียบไปที่หลังเครื่องนะครับ เราเสียบไปเลยนะครับ ช่องไหนก็ได้ เดี๋ยวเมนบอร์ดมันก็เจอหมดแหละนะพอเสียบไปแล้วเนี่ย ก็รีสตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อเข้าไปที่BIOS นะครับ เราก็ต้องไปหาว่า BIOS เข้ายังไงนะครับ เครื่องนี้ก็กดยังไงก็ไม่รู้นะ ผมกดแถวๆนี้แหละจำไม่ได้เหมือนกัน โอเคเข้ามาแล้ว โดยวิชามั่วนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีหน้า easy mode นะ หน้านี้นะ หน้าแรกคือหน้า easy mode เอ้ย ไม่ใช่ Micro Star ดิ บอร์ดของ MSI โอ้ มั่วว่ะ <laughs> เป็นเมนบอร์ดของ MSI นะ โอเคนะครับ คราวนี้ก็มาที่ easy mode หรือ advanced mode ก็ได้นะ ของ MSI เนี่ย ตัวเนี้ย มันดูง่ายนะ เนี่ย USB อันไหนที่มันถูกใช้งานมันจะขึ้นเป็นสีทึบ ถ้าไม่ถูกใช้งานจะเป็นสีเทาๆนะBIOS ตัวนี้ดูง่าย อันเนี้ยเห็นไหมเป็น USB flash drive ที่ถูกเสียบเข้าไป เห็นไหม Kingston เนี่ยเมื่อกี้ที่เสียบเข้าไปมี Windows อยู่ เราต้องย้ายเนี่ยมาอยู่ข้างหน้า เราก็ย้ายไปข้างหน้าที่หน้าสุด เพราะว่าต้องการให้มันรันก่อน เข้าจะฮาร์ดดิสก์เข้าฮาร์ดดิสก์ย้ายมามันย้ายยากจังวะอ่ะพอย้ายเสร็จแล้วก็กด F10 นะครับ แล้วก็กดใช่นะครับ มันก็รีสตาร์ท คราวนี้มันจะบูตแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ เพื่อไปลง Windows นะครับ ถ้าเราไม่ย้ายแฟลชไดรฟ์ไปไว้ข้างหน้าเนี่ย มันจะเข้าฮาร์ดดิสก์ก่อนนะครับ มันทำให้ข้ามแฟลชไดรฟ์ไปเลย คราวนี้ก็รอนะครับว่ามันจะบูตเข้าฮาร์ดดิสก์ไหมเอ้ยเข้าแฟลชไดรฟ์ไหมนี่บูตแล้วเข้าแฟลชไดรฟ์นะครับ loading file นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น UEFI นะ วิธีการทำแฟลชไดรฟ์นะให้เป็น Windows ได้เนี่ย ติดตั้งได้เนี่ย ก็ดูใน Channel เอาแล้วกันนะครับ มีสอนไว้เยอะมากๆนะขึ้นมาแล้วครับ เป็น Windows 10 Pro นะครับ Windows 11 มีปัญหานักนะครับ ก็ลง Windows 10 มันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปอัพ Windows 11 ทีหลังนะครับ กด next กด install ตรงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นาน เสร็จแล้วเราก็เลือก I don't have a product key นะครับ ไม่มี product key ถ้าลงได้อาจจะขึ้นแบบนี้นะครับ ติดตั้งได้ก็กด I accept กด next กด custom ข้างล่างนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเครื่องไหนลงครั้งแรกนะ ถ้าเครื่องไหนลงครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้ delete ทิ้งเลยนะ ทางไดรฟ์ C แล้วก็ไดรฟ์ D แต่ข้อมูลคุณต้องดูดออกไปก่อนนะ ต้องดูดออกไปก่อนนะแนะนำก็ delete ทิ้งเลยไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็ delete ให้หมดเลยนะครับ delete ให้หมดเลย แล้วก็มาแบ่งทีหลังนะ apply เนี่ยแล้วก็ delete ทิ้งให้หมดเลยเห็นไหมเสร็จแล้วกด new นะครับ แบ่งไดรฟ์ C นะครับ มีสัก 320 จิกแล้วกัน หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนนะครับ หน่วยเป็นเมกะไบต์นะต้องใส่แสนนะ ถึงจะเป็น100 จิก แล้วที่เหลือข้างล่าง 164 จิกก็คือไดรฟ์ D นะ แล้วกด new แล้วก็ apply partition 3 นะ 312 จิกเนี่ย ก็คือ 320 จิกที่เราแบ่งไปเมื่อกี้แหละนะแล้วก็กด next คราวนี้ก็รอติดตั้งเสร็จนะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วก็จะจบแล้วนะครับ ก็มันก็บูตเข้า Windows นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นการติดตั้ง Windows ง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะครับ แต่อย่าลืมนะวิธีที่ผมทำเมื่อกี้คุณต้องเอาข้อมูลออกไปข้างนอกก่อนนะครับไอใส่ในแฟลชไดรฟ์ไปใส่ External หรือใส่ใน Google Drive ก่อนนะ ไม่งั้นนะข้อมูลจะหายหมดเลยนะครับ